สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in DENMARK ได้จ้ะเด้อพามายางเล่นจ้ะแดดมันดีก็เลยพามายางเล่น อันขี่พานำทางมาใจสิขาดพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปพออัน อันอันต้นไม้อยู่ในเขตบ้านเขาเจ้าเห็ดนางรมนั่นเต็มอัน ขอนอยู่จ้ะมันเป็นต้นยืนเนาะ แนมเข้าไปบอกให้ผัวจอดรถไอ้ที่เราก็จอดทันทีเลย โอ้ย คิดจังไดเนาะสิกลับเข้าไปขอเขาเจ้าเก็บหรือจังไดเนาะพะนะจ้ะ หลายอยู่จ้ะ กำลังพ่อเก็บเลยดอกบานๆบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้พามาจอดทะเลก่อนจ้ะ แดดส่องเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็นบ่ล่ะ ไอ้จอยใส่เบิ่งกันไอ้ทิศย่างไปด้านหน้าต้นคริสต์มาสอยู่ด้านหน้าจอยนี่จ้ะ มาย่างเดินทะเลจ้ะแล้วย่างขึ้นมาถึงป่าคริสต์มาสแล้วจึงที่ไพ่ ย่างลงไปทะเลต่อจ้ะ หิมะขาวจ้ะ พุ่นอาทิตย์ไปแล้ว ลื่นได้นี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่ก็ลื่นอยวน อยู่ในป่าเห็ด มันเป็นน้ำแข็ง ดอกยางเกือบมันบ่มัน บ่จับกับน้ำแข็งจะลื่นสไลเดอร์ลงไป จ้ะ จอดบริย่างเลิศลงมาทางทะเลจอดย่างขึ้นมาทางป่า ต้นคริสต์มาสเลยจ้ะ มามาเบิ่งทางทะเลเฮา นี่ไงเป็นจะมีเห็น เห็ดเพิงหวานบ่จ้ะต้นนั้นข้างในน่ะ ป่าข้างในหญ้า วัดมา ทางพี่ ได้ติดจอย ทะเลจ้ะ มาส่องเบิ่งข้างล่างว่า มันสิมีเห็ดนางรมให้เก็บบ่แถวนี้จ้ะ แดดดีๆคนมาหลายจะได้มื้อนี้ แน่จ้ะ เป็นแต่มีเห็ดอัน เพิ่งหวานบ่ วันนี้พามา เดินกินลมชมธรรมชาติไปก่อนนะจ๊ะเนาะ คนมาย่างหลายอยู่จ้ะมื้อนี้ เพราะว่าแดดมันดี ก็เจ้าถ่ายรูปกัน ท่าปิเลฟู
De Allerød ligger lige derovre.
จ้ะ อ๋อ ฟังที่พวกแกเคยไปเก็บอัน ไปสอนกุ้งก็ไปเก็บหอยแมงภู่ไหมจ้ะ อาทิตย์ละว่ายุ่นเดินบนมังท่าเรือแล้วว่ะ คนตกปลากระตกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดินออกกำลังกายก็เดิน อากาศดีคักหลาย อยากไปย่างมาอยากกินน้ำโคกเย็นๆพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> เบิ่งแหน่จ้ะ ธรรมชาติ คนมาเดินออกกำลังกายกัน คนกำลังย่างตาม มาจากคนหลายคักมาเลย มาไป คนตกปลาไป สี่คน อืออือ เขาจะมา เสือสีพวกเสือสีเสือพวกเจ้า ไปทางใดคะอ้าย ถึงยางเหมือนมานำเมื่อกี้ถึงเห็นนั่น ดอกเห็ดเกิดอยู่ทางปลายไม้พุ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จึงเดินเราดำดอยค่ะ กินลมชมวิว เดินออกกำลังกาย ถึงยางซองหาหอยแมงภู่จ้ะหอยแครงข้างล่างนั่นมันบ่มี มีแต่เปลือกมันนั่นแหละ นอกนั้นนกกินหมดแล้ว นกจ้ะ อ้าว คุณนะ เจ้ามันยาง ลูกสามคนคน นี่จ้ะ ทะเลบักหอย มีบักหอยยังแน่ลงไปเบิ่งกันนะ หอยแมงภู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> หอยแมงภู่หลายอยู่ แต่ว่ามันนั่นพุ่นน่ะมีแต่หอยแมงภู่จ้ะ สับลาบอยู่พุ่น แต่ว่าจะว่ามันนั่น มันแหจ้ะ โลกมุสลิมก็สเก็ต หอยแมงภู่จ้ะสับลาบอยู่พุ่น น้ำมันลง ป๊าด พุ่นน่ะนก จะนึกว่ามันหยังขาวๆเฮ็ดแม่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 อยู่พุ่น นกน้อยจ้ะพุ่น เห็นแต่ท้องเพิ่น เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ซูมจักบาทกันนะจ๊ะ พุ่นน่ะจ้ะนก นกขึ้นมาหากินอัน กินอันเหยื่อ น่ะจ้ะสับลาบอยู่ นี่ก็หอยแมงภู่จ้ะ ไปต่อจ้า มึงจ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ทะเล มึงมันเย็นหลายจ้ะ น้ำแข็ง อันนั้นก็น้ำทะเลนะจ้ะ น้ำแข็ง เย็นคักหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ น้ำแข็งจับตัวตรงเนี้ย เต็มชายหาดไปเลยจ้ะกับว่าเต็มคักกับว่า เจ้ามาย่างออกกำลังกายจ้ะ บอกกันแตกสุดๆสุดๆอยู่ พุ่นนะจ้ะ น้ำแข็งจ้ะ เจ้าไปเสียน้ำแข็งใสจ้ะ <laughs> น้ำแข็งใสน้ำแข็งใส อู้เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้า Enjoy Lifestyle in DENMARK เด้อจ้าเด้อมาดามเฮ็ดเพิ่นย่างไปทางใดล่ะบูจ้ะ จะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันธรรมชาติจะพามาเก็บเห็ด พันในพอเห็ดจักดอกอยู่ดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องทั้งฝนตกตกแต่แสะแต่แสะอยู่เลิกงานแล้วก็พากันเข้าป่าเลยเนาะจ้าเนาะอันนี้จะใส่เบิ่งเบิ่งกันต้นไม้ เบิ่งธรรมชาติเด้อจ้าเด้อแต่ละคนแต่มีเห็ดมีเห็ดหังบ่มีเห็ดจ้ะ <laughs> ไปจ้าไปเบิ่งเลยจ้า เบิ่งแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องปุ่น เด็กหน่อยเด็กเล็กพ่อแม่พี่น้องเขาพาลูกเขาเจ้ามาย่างเด็กเบิ่งแน่นเบิ่งปลาเนี่ยจ้ะ นั่นก็ทะเลได้อนั่นจ้ะติดทะเล ให้เบิ่งซื่อๆปุ่นฟังเสียงฝนตกฝนหย่อยว่าจ้ะได้ห่อเอาไว้กับมาดามเฮ็ด เย็นคักหลาย แล้วยังไปใส่ละบุ อืมจ้ะ ปุ่นน่ะน้ำตกลำธาร <laughs> จะสิพาย่างไปเบิ่งเทิงปุ่นจ้ะ ขอนไม้เป็นตะมีเห็ดมีเห็ดทางบ่มีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำใสจ้ะ มีปลาคอบ่ละจะได้ลงไปงมเอา <laughs> นะจ๊ะนะออกไปจ้ะก็ได้ เลิกงานแล้วก็เลยมาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เชื่อมันได้เห็ดประสัน หาไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เบิ่งในธรรมชาติจ้ะ ขนาดฝนตกกี่สี่พ่อแม่ลูกเขาเจ้าก็ย่างพาลูกเขาเจ้ามาอั่น ย่างออกกำลังกายย่างเล่นนี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ายังหูบ่ อยู่แต่ในบ้านแล้วพากันเล่นคอมพิวเตอร์เด็กหน่อยนะ <laughs> บ่ว่าแต่ลูกเจ้าลูกข่อยแล้ว <laughs> ลูกอยู่บ้านนั่นคักจ้ะ พอนะจ้ะ ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่งน้ำกัน พุ่นน่ะเบิ่งในคอนใหม่น่ะเป็นแต่มีเห็ดมีเห็ด มันหังบ่มีจ้ะ แต่มันเป็นหยังเห็ดคือบ่เกิดคะ จ้างมาเกิดเป็นตับเป็นตับอยู่แน่นอน มึงแม่จ้ะขอนเห็ด โอ้ย ฝนตกตกตกฝน อือ ผลมาแล้วมาดามมาดามเห็ดว่าว่างึดเนาะบ่มีหอดเห็ด บ้านถึงเวลาออกไปติ สร้างบ่ออกเป็นตับเป็นตับให้เห็นแน่นอน อันเพิ่งกับว่าแม่ติเบิ่งมาไปนั่น
เบิ่งมาแล้ว เป็นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเกือกหมาก
จ้ามาดามเห็ดแล้วคอนมาพอกันแล้ว ให้เบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งธรรมชาติทันเดียวนี่
จมมาได้พ่อแม่พี่น้องจม
จุ่ม
นอนเองแดงลางบ่มีเห็ดให้เก็บ
จุ่มแล้ว เออ
ขอนมีแต่ใหญ่ๆ
ขอนแต่ละขอนอืม
เต็มขอน เอ้ยบ่แม่นเต็มขอนขอนเต็ม
ขอนล่มเต็มป่าอยู่เฮ็ดทางบ่เกิดตามขอน
ขอนเต็มป่าแต่ว่าบ่มีเห็ด
นี่ไงจ้ะให้เบิ่งธรรมชาติไปเนาะ ไปไป เอาเอาเอาล่มเจ้า สิได้คลิปช็อตเด็ดเด้ <laughs> จ้ะผ้ายางต่อเด้อเด้อพ่อเฮ็ดแต่สิผ้ากรีดให้ฟังดอกจ้ะ ตอนนี้อันให้เบิ่งซ้ำนี่กัน หนาวเย็น คักอีหลีจ้ะ สร้างบ่เกิดเป็นตับเป็นตับนี่เนาะ เพียงพะนะ <laughs> ไปจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้าพอแล้วพุ่นอยู่ทั้งปลายใหม่พุ่นจ้ะ โอ้ยขึ้นก็ไปขึ้นอยู่สูงโพด พุ่นนะจ้ะอยู่ทั้งปลายใหม่พุ่น ต่อยจังไดจังสิถึงบัดเท่นี่ ขึ้นเอียงไกไปขึ้นนั่นขึ้นก็ขึ้นขี่มังย่องโพดเฮ็ดก็เลย <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะ นี่ทั้งปลายใหม่พุ่นสิไปเอามันได้จังไดล่ะคะ หาไม้ต้อยก็บ่ถึงดอกค่ะ ให้เจ้าเฒ่าเฝ้ากันอยู่หั่นละบ่เอาดอก <laughs> นี่ยางออกถนนตามถนน
เลยปะ
ไป
เดี๋ยวมันสิไปเลย
ทางดีๆก็บ่ไปดอกลุยขี้ตมฉันน่ะ <laughs> จะน่ะก็เล่นสไลเดอร์เกลือขี้ตม บังไฟบ่ขึ้นเอาคนลงตมบ่สิว่าอีกแล้วเนาะจานเนาะ
ตุยลุยตุยลุยลงไปเลย
<laughs> สีเสือมาดามเพิ่น
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
มาดามเพิ่นบ่ทันได้พ่อเฮ็ดเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยคึกคืนปานใด
บ่ แบบว่าใจนี่อันขออยู่นี่ล่ะขอพญานาคให้ลูกให้หลานเต็มคอนให้ลูกให้หลานแน่ลูกหลานให้ลูกหลาน
<laughs> ขออยู่น่ะติ
แหกหมานเด้อนึกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
ทั้งยางทั้งนึกนึกมันบ่จ้ะ
แม่นนึก
ไปไป
อันนี้คอนใดกันก็แต่มีสันกับบ่มี
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวกับพ่อเขาย่างไปเรื่อยๆนี่ล่ะ พ่ออีแท้ๆล่ะ โอ้จ้าสวยงามธรรมชาตินะมึง คุณ มันตกนี่ <laughs> ตกลง ต้นต้นไม้เขาแก่จากพ่อแม่พี่น้องตรงนั้น กิ่งมัน เอ็นลงมาใส่น้ำสระน้ำพระเจ้าพระเจ้าได้ น้ำเขาขังอยู่ น้ำท่านก็อยู่ พ่อก็ลูกเป็นยังดิ มันขอนใหม่อัน เป็นไม้เก่าแก่ได้หลอดมันด้วยจ้ะ ฮะ เฮ็ดกับบ่มีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ยางกินลมชมวิว <laughs> ตากฝนเล่นจ้ะ เพราะมีความสุขในชีวิต <laughs> อาจารย์นะ โอ้ยคิดอันสะอ่อนเฮ็ดอัน โตนั่นทันดอกไปเกิดก็ไปเกิดอยู่ในบ้านข้าเจ้าพุ่น ไปใส่ละมาดาม มาดามไปฮอดพุ่นแล้ว มาดามไปฮอดพุ่นแล้ว ออกมาก่อนจ้ะ มีเกียรติข้าเจ้า ขวดบักใหญ่บักเตงบ่มี นึกหลาย ไปจ้ะ เกิดเป็นกุ้มเป็นกอไข่เฮ็ดอิโนกิเนาะ มันเฮ็ดอีหยังบุคะ งามขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถ่ายไปจ้ะถ่ายให้เบิ่ง พ่อได้ว่าเขาป่ามาพ่อเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มึงแน่นี่ เดี๋ยวสิพาย่างออกไปทางอื่นบ่ท่าน ย่างไปป่าข้างๆกันเนาะจ้ะเนาะ วานมีเฮ็ดบ่ มาดามแล้วนำหน้าไปแล้วไปจ้า ย่างข้ามป่าสามโลกจังว่าพ่อเฮ็ดหูว่าติ <laughs> จมไปจมมาเอา ก็เลยเห็นพนาจ้ะ เฮ็ดหูหนู อืมเพิ่นก็คือจังจมคือแท้สันเดียวติ อ่าอ่าเก็บก็เก็บ <laughs> ทายทายเบิ่งเบิ่งต้นไม้ต้นนี้ เบิ่งเปลือกเพิ่น งามขนาดคือจังขานี่ล่ะ <laughs> ลำต้นเงาขนาดจ้ะ ความสวยของต้นไม้นะจ๊ะเนาะ เบิ่งจ้าว่าเบิ่งเฮ็ดอิโนกิพุ่นน่ะ ว้าย จะมางามแต่ค่ะ เกิดเป็นกอเป็นกออยู่จ้า พุ่นน่ะ ว้าย <laughs> สวยจ้ะสวยเลิศ ว้ายพุ่นน่ะจ้ะ เลิศคักอันนี้ก็สิ จนว่ากิ่ง หนุ่มมาแล้วเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ เป็นกอเป็นกออยู่ ฝากด้วยจ้ะเด้อ งามขนาดจ้ะอันนี้คือส่ง อ๋อ ขาเป็นดอกสีน้ำตาลซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเป็นดอกเป็นไดอยู่ เดี๋ยวก่อนเนาะจ้ะเคลียร์พื้นที่กันจักบาทกัน เอาเอาเอา นั่งกันข้อผาดกิ่งใหม่อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย จ้ะสิงั้นโอ้ย นี่คือเห็ดเข็มทองอีหลีตละจ้ะ พุ่นน่ะ ใส่ดูค่ะ ออกมาจ้ะ พุ่นนะจ้า วายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เลิศปะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ สวยงามอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ โอ้ย เลือดขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือได้งามคักแท้วะ โอ้ยสะอ่อนบ่จ้าเบิ่งเนี่ย ไปไปจ้ะไปหาตัว นี่หยังอีกบ่คะ มามาน้ำกัน เดี๋ยวสิให้ <laughs> เดี๋ยวจ้ะไปหาตัวจ้ะ โอ้กอเดียวก็งาม จ้าเอื่นแล้วมาดามเอื่นแล้ว โอ้ยย่างจนทั่วป่าแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าหาเห็ดกับบ่มี อากาศฝนตก หาเห็ดกับบ่มีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเห็ดตายเบื่อไปก่อนจ้าพวกงานปานผู้เบื่ออยู่พุ่น มาดามเห็ดย่างมาทางใดล่ะบูจ้า แล้วไปตามล่าหาเห็ด นี่จ้ะ เห็ดอันนี้ จะเห็ดอีหยังดอกจ้ะก็บ่รู้จักดอก งามดีจ้ะก็เลยถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหูรูเห็ดหูหนูสีเหลืองจ้ะ เห็ดหูหนูสีเหลืองพะนะจ้ะ ฮะกำลังเกิดแสกขึ้นมา ว่าเพิ่นสิเกิดหลายอยู่จ้ะเพิ่นสับหลาบอยู่ พ่อเห็ดอันอิโนกิจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันเห็ดนางร่มกับบ่พ่อน้ำข้าเจ้าดอกย่างกินง่อมเนาะมาดามเฮาเนาะ มันบ่แม่นอันแรงอันชุมชนเห็ดนางร่ม <laughs>
บ่บ่
ไปสั่น เอาตานอิโนกิกับบ้านเฮาก็ได้ดอกซะ
เอาโนกีไปแกง
อิโนกิไปแกงซะไปใส่สุกี้ จิมันออกจังหน่อยกันจ้ะ ไป อันนี้นะงัดขึ้นมานี่คือจังเห็ดเข็มมึงไงนี่
ก็คือเห็ดเข็มทองล่ะ
อืม
เขาเจ้าเขาสั่งเขาเจ้าเขาเอิ้นเข็มทองป่าไง
เข็มทองป่าวะติ
เข็มทองป่า
เฮ้ย
งามเนาะ
งาม
เดี๋ยวสิพาไปเก็บเอาอันที่กัด นี่ จงไว้นะ
จงไว้ที่มาดามจงไว้ทะเล่ม
มันหน่อย มันหน่อยไงพี่จอย นั่งหน่อยครับ
นั่งหน่อยจงไว้นั่งไงกัน
จงไว้นั่งไงล่ะ
เฮ็ดอันอันนั้นห่างกันเก้ง่วงกับสับหลาบอยู่พุ่น
เนี่ย นั่งหน่อยอยู่เนาะ เต็มอ่อมต้นเลย
อู้ งามขนาดจ้ะ
เก็บเห็นหูหนูหูหนูยังยังเยอะเราต้องปีนเขาแล้วจ้ะ
พูดแล้ว พอแต่เฮ็ดตายเบื่อนั่นล่ะก็เฮ็ดอันอิโนกิจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่มีแล้วไปแล้วสิพาเมื่อบ้านแล้วจ้ะ
ไปไปสิพาเมื่อละพี่น้องเอ้ย
พาเมื่อแล้วจ้ะ
ซื้อได้ซื้อก็ได้ละ แต่ว่าคน
สิได้ สิได้ซุมือมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ้ะซ่องแซ่แข็งกับว่าในบ้าง
ละลายแล้วเดี๋ยวพี่จอยสิพาไปเอาต้นนั่น
ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อจ้ะเด้อกราบขอบคุณทุกการติดตาม
แชร์ไปรัวๆเลยจ้า
กดรัวๆเลยได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
รัวๆเลยจ้ะรัวๆนะจ๊ะรัวๆว่าจริงๆแล้วพี่เรา บอกบอกให้พ่อแม่พี่น้องเดือดหัว
กดกดรัวๆกดให้จนมืองิกเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเอาคักๆรถจัดเต็มไปเลยนะจ้าเนาะ สำหรับจอยกับมาดามจัดเต็มไปเลย
บาย
ไปละจ้าบ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ